เออมีคนเขินพี่ น้องเมียน น้องเมียน
เออนางก็นั่งนิ่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเบื้องหน้าเย่ทำไมเดี๋ยวเบื้องหน้าเย่กันนะ
เอาอันไหนกันละบัดนี้
มันเขิน ว้า ชาเมียนอุ้ยมึงพี่อายสวยบ่พี่อายแต่งหน้าแล้วสวยบ่
เออ
สวยบ่ เออ มินมิน พี่อายสวยไหมน่ะ สวยไหม
ยัง ยังไง
อ้วนอ้วน ไดโนเสาร์ มาพี่เร็ว มาหาพี่ไอายแล้วเร็ว เอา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 
วนวนตาเวนเห็นตาบ่น่ะ เอื้อนตานะเอื้อนตานะ เอื้อนตานะ
เอิญอ้วน
อีหลามาใส่ชุดเถอะแม่จะละ
เอาอามิ
จ้ะ
มาใส่ชุด
ปวดน้องสิไป
หนูว่าจะไปเปลี่ยนอยู่ห้องน้ำที่โรงเรียนจ้ะ
อุ้ย มันต้องใส่ไปเลยได้ลูก
มันเดินยาก
นี่
สิบ่ได้พออุ้มบ่
พ่อก็ใส่ไปเลยแม่
เดี๋ยว
เออ
จ้ะเดี๋ยวหนูไปใส่
มันบ่มี
หนูไม่ต้องใส่รองเท้า
บ๊ายบายตาก่อนบ๊ายบายตาก่อน เยี่ยม
สิไปย้ำเหมือน
<laughs> เออ บ๊ายบายบ๊ายบายตาก่อนแล้ว
บ๊ายบาย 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 ตาตาตา
ยิ้ม
ยาวเลย
พี่ป้าน้องครับพี่เมี่ยน นี่ป้าน้องครับพี่ นี่ป้าน้องครับพี่
ไปพูดไป บ่เอาบ่ไป
บ่ไปบ่ไปไหมพี่
บ่ไปไปพูด
เออบายบายเว้ย
บ๊ายบาย ตาบ๊ายบาย ตาบ๊ายบาย ตาบ๊ายบาย
ยังเห็นปล่อยน้องยางอยู่มั้ย
บ่ปล่อยนะ
เออว่าจับมือก็ยังวะเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบายไปหาปูปะไปหาปูกับยาบ่มี
เพื่อ
บ๊ายบายอะบ๊ายบายไปมือตัวอ่ะบ๊ายบายตากันบ๊ายบายตาบ๊ายบาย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 สาวชมพู่มาโตสาวชมพู่มาโตแล้วมึงสาวชมพู่มาโตได้เนี่ยเกือบกับชมพู่เสือกับชมพู่
อืม เมียนเมียน
ไปปะไปปะปะ
เออมีคนเขินพี่น้องเมียนน้องเมียน
เออนางที่นั่งนิ่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเบื้องหน้าเย่ทำไมเดี๋ยวเบื้องหน้าเย่กันนะ
เอาเรื่องอะไรกันละบัดนี้
มันเขินว้าชาเมียนอุ้ยมึงพี่อายสวยบ่พี่อายแต่งหน้าแล้วสวยบ่
เออ
สวยบ่